ดีค่ะ มาเจอกันนะคะ กับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง ดาวปกติแล้วก็ดาว VIP นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทั้งสิ้นนะคะเพราะการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มา ดาวของเรารอบที่ผ่านมาก็ฮ่ายพี่น้อง น่าจะจับ8ใส่กับ5เนาะ <laughs> รู้จี เรามาลูดแหละทุกคน รูด85นะ8อ่ะมา85น่ะถ้าลากถ้าใครลากก็ได้เนาะถ้าสมมติว่าใครลากเนาะนี่ก็ไม่เคยนะเห็นแต่เขาบอกว่าลากกัน ลากคือเราก็ไม่มั่นใจเนาะแบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ลาก08 081 082 083 084 085อะไรอย่างเงี้ย เคยเห็นแต่เขาบอกว่าลากเราก็เลยอยากพูดมั่งว่าลากก็เข้านะคะอะไรอย่างงี้ <laughs> มารอบต่อไปเลยนะคะวันนี้ดาวของเราเราจะทำให้ดู พรุ่งนี้เด่นเหมือนกันเลย ดาว VIP แต่ตัวฟันเราจะไม่เหมือนกันนะ คือตัวเดียวกันเลย วันนี้สูตรได้ตัวเดียวกันนะทุกคน นะคะ แล้วก็ดาวปกติ ดาวปกติก็คือ ถ้าทุกคนเห็นทุกคนต้องหัวเราะ <laughs> เหมือนเราเอง นี่อย่างนี้เลยนะทุกคน แต่คือสูตรอะ คือมาตกตรงที่ว่า ฟันไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะแต่ว่า ตัวเหมือนกันเจาะเลยนะคะ นะคะแล้วก็ศูนย์ก็ นี่ เด่นนะทุกคนเด่นอย่างนี้เลย นี่เด่นแบบเนี้ย เด่นแบบนี้เลยอะ ประมาณนี้เลย0ก็03 06 09 4ก็40 43 47อะไรอย่างนี้เลยนะคะ หมู่นะคะนี่ อ่ะ ลุ้นระทึกเลยพี่น้อง ลุ้นแบบ ไม่รู้เลยอะ0ก็03 0 0คือเจาะอันตัวเดียวกันเลยนะคะทั้งคือวันนี้มาตรงทั้งสูตรทั้ง สูตรแล้วก็ ตัวเด่นเลยนะคะพรุ่งนี้นะทุกคน ดาวปกติดาว VIP นะถ้าใครชอบ0หรือชอบ4ก็ไปจับเองได้นะคะถ้าไม่ชอบที่เราจับให้นะ มาลุ้นกันนะคะว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าตรงกันเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะดาว ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ